หวัดดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวบานาน่าของแจ้บิวนะคะ นี่ ติดตามเขามานาน
มีอยู่สองรสด้วยกัน
วันนี้เราซื้อเป็นของเราเป็น Nutella banana cheese นี่หน้าตาแบบนี้
ส่วนของผมจะเป็นเค้ก กล้วยหอม banana cheese นะ
เป็น original วันนี้ เดี๋ยวเราลองชิมกัน
เขาก็จะให้ทิชชู่กับซ่อนมาด้วยนะฮะ
มีช้อน ช้อน เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะคะ ลองแกะ กินเป็นไง
ยังไม่ได้แกะ
หอม แต่บางคนเขาก็จะเอาไปแช่เย็น หรือไม่ก็อุ่น แต่เราจะลองกินแบบ
แบบนี้กินแบบนี้
นี้เลยแบบซื้อมาแล้วก็กิน
ซื้อมาต้องกินเนี่ยซื้อมาต้องกินแบบนี้
เอาอย่าง อันนี้เป็น Nutella อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นเค้กกล้วยหอมแล้วก็มีชีสแล้วก็มี ลูกเกด
จะลองชิมไปหน่อยนึงก็ อร่อยนะแต่ลอง นุ่ม นุ่ม
สัมผัส
นี่
เนื้อเค้กค่อนข้างนุ่ม
นะอ้าว
อ๋อ แม่นัดกันก่อน
เป็นไง
ก็
อร่อย
หอมกล้วยหอมแหละ แต่ก็ไม่หวานมาก
ไหนลองชิม
นี่คืออะไรอ่ะ
ขอลองชิม จริงๆแล้วว่า ถ้าเย็นมันจะร่วนกว่านี้ป่ะ
มันจะแข็งเลย
ก็แข็งแล้วมันจะร่วนๆ แต่รู้สึกว่า
ตักยากจัง
อันนี้อร่อย จริงๆอันนี้ก็อร่อย original แต่อันนี้จะหวานหน่อย
ส่วนตัว ชอบไอ้นูเทลล่ามากกว่า
ก็อร่อยแหละแต่ว่าก็กล้วยหอมอ่ะแต่อันนี้มันก็จะมีแบบ
นูเทลล่าเสริมขึ้นมา
จริงๆปกติเราไม่กินชีสนะแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้ก็อร่อยนะชีสอะ
เราไม่หิวข้าวด้วย ไม่ต้องตกใจเสียงนกนะกรงนกอยู่หลังกล้อง ถ่ายปุ๊บร้องไม่หยุดเลย
ปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อยแล้วเดี๋ยววุ่นวาย จริงๆมันอร่อยมากเลยนะ แต่เราอ่ะชอบแจ้บิวมากเลยเพราะว่า เขาขยันเขาเก่ง
แลกไหม
เขาประสบความสำเร็จอะเราอยากเป็นได้แบบเขาอะ เราต้องเป็น เราต้องขยันก่อนอย่างแรก เราก็ทำนูเทลล่า
อันนูเทลล่าเนี่ยจะมี
เม็ดอะไรไม่รู้อะ มันคือเม็ดอะไรไม่รู้อะ
ใช่ แมคคาเดเมียไหม ใช่ปะ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า เต็ม10ให้เท่าไหร่ อันนี้ให้เท่าไหร่ original
Original
ให้9เพราะเรานี้มากกว่าอันนี้50 ขับรถไป